สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Tech by True Digital Podcast Unleash Possibilities Together.
สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับนุ่นเพ็ญศศิธรจำปาพันธ์กับ Tech by True Digital Podcast ที่จะมาเล่าเรื่องราวอัปเดตเทรนด์เทคโนโลยีให้ฟังกันค่ะ และแน่นอนนะคะว่าวันนี้นุ่นไม่ได้มาคนเดียวค่ะ มี host อีกหนึ่งท่านนะคะ ที่เป็นทีม Editor ของ Tech by True Digital นะคะ มาร่วมพูดคุยกับนุ่นด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณหนุ่มค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ ผมหนุ่ม ภัทร สุขสิริกูลจาก True Digital Group ครับ วันนี้มาเป็น Co-host ของ Tech by True Digital Podcast กับคุณนุ่นครับ วันนี้เราสองคนนะครับมาชวนคุยเกี่ยวกับเทคโนโลยียางรถยนต์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับ ซึ่งความน่าสนใจก็คือปกติเวลาที่เราพูดถึงเรื่องเทคโนโลยียานยนต์แบบรักโลก
อือหือ
เราจะชอบพูดเรื่องรถ อี วี กันนะครับ แต่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงเรื่องยางรักโลกกันเท่าไหร่นะครับ ใช่ไหมครับคุณนุ่นครับ
ใช่แล้วค่ะ ก็ต่างอย่างที่คุณหนุ่มบอกเลยค่ะว่าเวลาที่คนคิดจะซื้อรถเนาะ แล้วก็มีความแบบอยากช่วยโลก อยากเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ก็จะคิดว่าอะซื้อรถไฟฟ้าดีกว่า แล้วก็จบแล้วนะคะ แต่จริงๆเนี่ยชิ้นส่วนอื่นๆของรถเนี่ยก็ปล่อยมลพิษสู่สิ่งแวดล้อมได้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งชิ้นส่วนสำคัญที่สุดเนี่ยก็คือยางรถยนต์นี่แหละค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ Tech by True Digital Podcast ของเรานะครับ เอ่อ จะไปทำความรู้จักกับเทคโนโลยียางรถยนต์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพื่อที่เวลาที่เราจะต้องแบบขับรถแบบรักโลกแล้วเนี่ย
อือหือ
ก็ต้องรักตั้งแต่หลังคาจรดล้อกันเลยทีเดียวนะครับ กับตอน ห้า แบรนด์ยางรถยนต์รักโลก รถรักโลกได้ ยางก็ต้องรักโลกด้วยครับผม
ถูกต้องค่ะ แบบสมชายจรดปลายเท้า <chuckles> แบบที่คุณหนุ่มบอก รักโลกทั้งที รักตั้งแต่หลังคาจรดปลายล้อกันไปเลยนะคะ คำถามก็คือว่าแล้วยางรถยนต์เนี่ยจะช่วยโลกได้ยังไงนะคะ
ครับ
ซึ่งยางรถยนต์ช่วยโลกได้อย่างไรนั้นนะคะ ก็ต้องอธิบายก่อนว่าในการขับขี่รถยนต์นะคะ นอกเหนือจากการปล่อยก๊าซต่างๆออกมาหลากหลายชนิดที่เป็นมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อมแล้วเนี่ยยางรถยนต์เองเนี่ยก็มีส่วนในการปล่อยอนุภาคฝุ่นขนาดละเอียดหรือว่า Ultra Fine Particle ที่เกิดจากการเบรก การเร่งความเร็ว การเลี้ยวโค้ง แล้วก็การสึกหรอของยางรถยนต์นะคะ ที่สร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมไม่น้อยเลยนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นการใช้รถไฟฟ้าเนี่ยไม่ปล่อยก๊าซคาร์บอนก็จริง แต่มันก็ยังมีการปล่อยก๊าซที่ไม่ใช่ไอเสีย ก็คือเป็นอนุภาคเล็กๆจากชิ้นส่วนอื่นๆของรถยนต์อยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้น
อืม
หากจะให้เป็นรถที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมทั้งคันแล้วจริงๆแล้วเนี่ย ยางรถยนต์เนี่ยก็ต้องมีส่วนช่วยรักโลกด้วย
งั้น เอ่อ เราเริ่มที่แบรนด์แรกเลยนะครับ คือ Goodyear ครับผม เอ่อ ที่ผลิตยางรถยนต์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพื่อความยั่งยืนของโลก
ใช่แล้วค่ะ Goodyear นะคะ Sustainable Material Tire นะคะ ยางรถยนต์จากน้ำมันถั่วเหลืองและแกลบข้าว Goodyear นะคะ เขาเปิดตัวยางรถยนต์รักโลกโมเดลล่าสุดไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะคะ สองพั พันยี่สิบสาม นี่แหละ โดยเป็นยางรถยนต์ที่ใช้วัสดุที่ยั่งยืนหรือว่า Sustainable Materials เป็นส่วนประกอบถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
ขอแทรกคุณนุ่นนิดนึงนะครับตรงนี้
ค่ะ
เอ่อ วัสดุที่ยั่งยืนนะครับ Sustainable Materials หมายถึงวัสดุชีวภาพ วัสดุหมุนเวียน วัสดุรีไซเคิล หรือวัสดุที่อาจผลิตขึ้น เอ่อ โดยกรรมวิธีการมีส่วนร่วมใน ในทางปฏิบัติที่ยั่งยืนอื่นๆนะครับ เพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากร
ค่ะ
หรือการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนสู่โลกครับ
ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ วัสดุที่ยั่งยืนอย่างที่คุณหนุ่มบอกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวัสดุที่ยั่งยืนของ Goodyear ที่เขาเอามาใช้ในการผลิตยางครั้งนี้เนี่ย ก็ประกอบไปด้วยน้ำมันถั่วเหลือง ขี้เถ้าแกลบ ยางจากไม้สน แล้วก็โพลีเอสเตอร์จากขวดรีไซเคิลค่ะ ซึ่งวัสดุที่ยั่งยืนเหล่านี้นะคะ ก็ยังคงไว้ซึ่งประสิทธิภาพของยางรถยนต์ ซึ่งผ่านการทดสอบด้านมาตรฐานการใช้งานบนท้องถนนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งคุณสมบัติของวัสดุเหล่านี้เนี่ย
ครับ
Goodyear เขายกตัวอย่างเอาไว้นะคะ อย่างเช่นน้ำมันถั่วเหลืองก็จะช่วยเพิ่มการยึดเกาะในสภาวะอากาศเย็นนะคะ เช่น เวลาฝนตก
อืม
เวลามีหิมะนะคะ แล้วก็เพิ่มความยืดหยุ่นของยางในอุณหภูมิที่ต่ำลงได้ด้วย ในขณะที่ขี้เถ้าแกลบนะคะ จะมาช่วยอะไรได้บ้าง ช่วยเพิ่มการยึดเกาะถนน แล้วก็ลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงในขณะขับขี่เป็นต้นค่ะ โดย Goodyear นะคะ เขาวางแผนที่จะผลิตยางรถยนต์รักโลกรุ่นนี้ภายในปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ แล้วก็มีเป้าหมายที่จะเป็นบริษัทแรกที่ใช้วัสดุที่ยั่งยืนหรือว่า Sustainable Materials เป็นส่วนประกอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ภายในปี สองพันสามสิบ
อือฮึ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้นะครับ ปี สองพันสิบแปด Goodyear เคยออกแบบรถยนต์ที่มีต้นไม้อยู่ในยางด้วยใช่ไหมครับคุณนุ่น
ใช่ค่ะ ก็โมเดลนั้นเนี่ยเขาชื่อว่ายางรถยนต์อัจฉริยะออกซิจีนนะคะ ก็มีต้นไม้อยู่ในยางจริงๆนะคะ ก็คือเป็นโครงสร้างยางแบบเปิด ก็คือบรรจุมอส ต้นมอสนี่แหละ ให้โตอยู่ภายในแก้มยางที่มีลักษณะใสนะคะ
อืม
มอสทำหน้าที่อะไรนะคะ ทำหน้าที่ช่วยดูดซับ แล้วก็ระบายความชื้นจากน้ำบนผิวถนน ผ่านรูขนาดเล็กๆนะคะ
อืม
ที่อยู่บริเวณขอบยาง จากนั้นเนี่ยก็ทำหน้าที่คือสังเคราะห์แสงด้วยการเปลี่ยนก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้กลายเป็นออกซิเจนขึ้นสู่อากาศ ในขณะเดียวกันนะคะ ก็สามารถนำพลังงานที่เกิดจากการสังเคราะห์แสงนั้นเนี่ยไปผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้าในตัวได้อีกด้วยนะคะ ที่สำคัญก็คือว่าออกซิจีนเนี่ยทำขึ้นจากยางที่ได้จากยางล้อรถยนต์เก่าที่เขานำกลับมาหมุนเวียนใช้ใหม่นะคะ
อืม อือฮึ
โดยที่สมรรถนะของยางรถยนต์เนี่ยไม่ด้อยไปกว่ายางแบบปกติเลย แต่ว่าหน้าตามันก็อาจจะแปลกๆนิดนึงเนาะ คุณหนุ่มอาจจะเคยเห็นนะคะ
ครับผม
จะมีแบบลักษณะใสๆ แล้วก็เราเห็นต้นมอสเนี่ยอยู่ตรงวงล้อขอบยางด้านในด้วยค่ะ
เออ ก็คือมีความคิดสร้างสรรค์มากเลยนะครับ ปลูกพืชไว้ในยางเสียเลย
ใช่
อย่างเงี้ยครับได้สังเคราะห์แสงแล้ว
อือ
แล้วก็ได้พลังงานไฟฟ้าเอาไปใช้ด้วยนะครับ
ค่ะ
อือฮึ ต่อไปไปกับแบรนด์ถัดไปเลยนะครับ ก็คือ Michelin นะครับ ยางรถยนต์จากน้ำมันดอกทานตะวันและเรซินจากแหล่งชีวภาพครับผม
ค่ะ Michelin นะคะ เป็น อีกหนึ่งแบรนด์ยางรถยนต์นะคะ ที่มีการพัฒนายางเพื่อความยั่งยืนของโลกมาโดยตลอดนะคะ ล่าสุดปลายปีที่แล้วนะคะ สองพันยี่สิบสอง เนี่ย เขาเพิ่งเปิดตัวยางรถยนต์ที่ผลิตจากวัสดุที่ยั่งยืนเป็นส่วนประกอบถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นของรถยนต์นะคะ แล้วก็ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นของรถบัสนะคะ ซึ่งประกอบด้วยยางธรรมชาตินะคะ คาร์บอนแบล็กที่รีไซเคิลจากยางรถยนต์ที่หมดอายุการใช้งานแล้ว แล้วก็น้ำมันดอกทานตะวันนะคะ
อืม
แล้วก็เรซินจากแหล่งชีวภาพ ก็มีซิลิก้าจากขี้เถ้าแกลบ แล้วก็เหล็กรีไซเคิลด้วยค่ะ
เออ อยากรู้เหมือนกันนะครับ เวลาแบบแต่ละแบรนด์เนี่ยเขาคิดค้นวัสดุที่ยั่งยืนเนี่ยครับ เพื่อมาผลิตยาง คือมันจะลดสมรรถนะของยางด้วยไหมครับคุณนุ่น
อ่า เรื่องนี้สำคัญนะคะ ก็ไม่ใช่แค่คุณหนุ่มหรอกที่สงสัย คิดว่าคนอื่นๆน่ะที่เขาพอมาอ่านเนาะ หรือเมื่อที่อยากจะเอายางรักโลกไปใช้อะ ก็ ก็คิดเหมือนกันแหละ ว่าอ้าวแล้วสมรรถนะของยางจะลดลงด้วยไหมนะคะ มิชลินเองเขาก็คิดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเขาก็ไปทดสอบประสิทธิภาพในการขับขี่ของยางแบบนี้บนท้องถนนแล้วนะคะ พบว่าให้สมรรถนะในการขับขี่ แล้วก็มีประสิทธิภาพในการยึดเกาะถนนเหมือนกับยางที่ใช้ในปัจจุบันนะคะ โดยที่เขาวางแผนด้วยนะคะ ว่าจะวางตลาดภายในปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ มิชลินก็เหมือน
อืม
Goodyear นะคะ เมื่อสักครู่เนี่ย ก็คือเขาตั้งเป้าหมายที่จะผลิตยางจากวัสดุที่ยั่งยืน ทั้งที่มาจากแหล่งชีวภาพ ทั้งที่เป็นการใช้วัสดุแบบทดแทน หรือว่ารีไซเคิลได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันห้าสิบ ค่ะ
สำหรับแบรนด์ถัดไปนะครับ อันเนี้ยหนุ่มเห็นรูปลักษณ์แล้วนะครับ ก็แอบสะดุดว่าจริง ๆ มันจะวิ่งได้จริง ๆ หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
<chuckles> ค่ะ
สำหรับต่อไปก็คือยางจาก Bridgestone นะครับ ยางชื่อ Air Free ยางแบบไม่มียางในครับ
ใช่ค่ะ อย่างที่คุณหนุ่มบอกว่าเห็นรูปลักษณ์แล้วก็แอบสะดุดตานิดนึงว่า เอ๊ะ มันวิ่งได้จริงไหม มันดูแข็งๆนะคะ เอ่อ หน้าตาของยางจาก Bridgestone นะคะ Air Free Concept ไม่มียางในลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือมันไม่มีรูปทรงที่เป็นแบบเนื้อยางที่เราเคยเห็นกันนะคะ เพราะว่าเขาไม่มียางในจริงๆ ซึ่งเขาเคลมว่ามันจะช่วยลดการสูญเสียพลังงาน และลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดขึ้นจากการขับขี่นะคะ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการสูญเสียพลังงานเกิดจากความต้านทานต่อการหมุนของยางนะคะ ซึ่งมันก็จะเปลี่ยนแปลงรูปร่างของยางในขณะที่ล้อหมุนเนาะ อย่างเช่นเวลาเบรก
อืม
เวลาเข้าโค้ง ซึ่งยางรถยนต์ Air Free Concept เนี่ยสามารถลดการสูญเสียพลังงานลงได้จากโครงสร้างของยางที่ถูกดีไซน์ให้ซับซ้อนน้อยลง พอมันไม่มียางในแล้วเนี่ย ก็ทำให้ยางมีระดับความต้านทานการหมุนต่ำ ก็ส่งผลโดยตรงในการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในขณะที่ขับขี่
อืม
ซึ่งในขณะเดียวกันวัสดุที่ Bridgestone นำมาใช้กับ Air Free Concept นี้นะคะ ก็เป็นวัสดุที่ยั่งยืนด้วยเหมือนกันนะคะ ก็คือไม่มีส่วนใดของยางรถยนต์ประเภทนี้ที่กลายเป็นขยะได้เลยนะคะ เรซินที่ใช้ในโครงยางด้านในเนี่ยก็สามารถนำมารีไซเคิลได้ ในขณะเดียวกันนะคะ โครงสร้างที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของยางรถยนต์ Air Free Concept นี้เนี่ยก็ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับน้ำหนักของรถยนต์ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ
อืม
ทำให้น้ำหนักรถน้อยลง ซึ่งถ้าหากว่านำไปใช้กับรถที่ใช้ในอุตสาหกรรมหนักเนี่ย ก็จะสามารถประหยัดน้ำมันขึ้นได้อีกด้วยค่ะ
เออ โมเดลยางรุ่นเนี้ยก็เห็นมาสักพักแล้วนะครับ แต่ก็คือไม่รู้ว่าเขาสามารถเอามาใช้งานจริงหรือยังนะครับ เพราะว่าแบบเหมือนเห็นข้อมูลว่าเริ่มทดลองใช้ตั้งแต่ปี
อือฮึ
สองพันสิบสาม ครับ
ใช่ค่ะ เขาเริ่มทดลองผลิตมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม อย่างที่คุณหนุ่มบอกเลยค่ะ แต่ว่าปัจจุบันเนี้ยโมเดลล่าสุดของ Air Free Concept เนี่ย มันยังเป็นโมเดลต้นแบบอยู่นะคะ แต่ว่าเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ Bridgestone เองเนี่ยก็ได้มีการนำยางรุ่นใหม่ล่าสุดเนี้ยไปทดลองใช้กับรถยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็กนะคะ ในโรงงาน Idemitsu Kosan ของประเทศญี่ปุ่นนะคะ เพื่อที่เขาจะทดสอบประสิทธิภาพ แล้วก็จะเก็บข้อมูลการใช้งานจริงด้วย ก่อนที่จะวางจำหน่ายในเชิงพาณิชย์นะคะ โดยที่เขามีแผนนะคะว่ายางรถยนต์ Air Free Concept นี้เนี่ยจะนำไปใช้เป็นยางสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะเลย ก็คือ
อืม
ได้ทั้งรถยนต์ไฟฟ้าเนาะที่เป็น อี วี แล้วก็ได้ทั้งยางที่รักโลกด้วย
ถัดไปเลยนะครับสำหรับแบรนด์ Continental นะครับ ผลิตยางจากดอกไม้ครับผม
โอเค โปรยหัวมาแบบนี้นะคะ Continental ผลิตยางจากดอกไม้นะคะ เป็นยางจากดอกแดนเดไลน์นะคะ แล้วก็ขวดเพชรรีไซเคิลด้วยนะคะ ความแตกต่างของแบรนด์ Continental เนี่ยอยู่ที่ว่าเขามองว่าการใช้ยางจากธรรมชาติเป็นส่วนประกอบของยางรถยนต์เนี่ยยังมีความจำเป็นอยู่นะคะ แต่ว่าเพื่อให้การผลิตยางเป็นไปอย่างยั่งยืนจริงๆเนี่ย
อืม
เพราะฉะนั้นยางจากธรรมชาติที่อยู่ในสายการผลิตของ Continental เนี่ย เขาก็จะต้องเลือกจากว่าจัดหามาอย่างมีความรับผิดชอบหรือเปล่า มีส่วนร่วมกับคนท้องถิ่นหรือไม่นะคะ แล้วก็จะต้องสามารถตรวจสอบทั้งห่วงโซ่อุปทานได้อย่างโปร่งใส
อือฮึ
และใช้เทคโนโลยีเป็นองค์ประกอบสำคัญนะคะ ซึ่งยางรักโลกของ Continental อยู่ในระหว่างการพัฒนาที่พยายามพึ่งพายางจากธรรมชาติให้น้อยลง ใช้วัสดุอย่างยั่งยืนเป็นส่วนประกอบให้มากขึ้น
อือฮึ
ด้วยการสกัดยางธรรมชาติจากดอกแดนเดไลน์นะคะ ที่ปลูกแบบพิเศษเพื่อยางรถยนต์ต้นแบบของ Continental โดยเฉพาะนอกจากนี้นะคะ
อือฮึ
ก็ยังมีขวดเพชรรีไซเคิล มีซิลิก้าจากขี้เถ้าแกลบที่ช่วยเรื่องการยึดเกาะ มีน้ำมันจากน้ำมันเรปซีดนะคะ แล้วก็เรซินจากวัสดุที่เหลือใช้จากอุตสาหกรรมกระดาษแล้วก็ไม้ เพื่อที่จะเป็นทางเลือกทดแทนสารเติมแต่งจากน้ำมันดิบในยางของ
ครับ
Continental นะคะ ซึ่งทั้งน้ำมันแล้วก็เรซินเนี่ยจะช่วยให้เกิดความยืดหยุ่นของสารประกอบยางรถ แล้วก็เพิ่มสมรรถนะในการยึดเกาะถนนได้เป็นอย่างดีนั่นเองค่ะก็เช่นเดียวกับแบรนด์ยางรถยนต์อื่นๆนะคะ Continental เนี่ยเขาตั้งเป้าว่าภายในปี สองพันห้าสิบ จะใช้วัสดุที่มีความยั่งยืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในผลิตภัณฑ์ยางรถยนต์นะคะ ซึ่งครอบคลุมตั้งแต่วัตถุดิบต้นทาง
อือฮึ
การจัดหาวัสดุในการผลิต ไปจนถึงการใช้ซ้ำ แล้วก็รีไซเคิลในทุกกระบวนการผลิตยางรถยนต์นั่นเองค่ะ
แสดงว่าครบวงจรของตัวห่วงโซ่อุปทานเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ
อืม
ก็คือไม่ได้มองแค่วัสดุเนาะ แต่มองถึงห่วงโซ่อุปทานเลยว่าจัดหามายังไง มีส่วนร่วมกับคนในท้องถิ่นหรือไม่นะคะ
เอ่อ และมาถึงแบรนด์ที่ ห้า แล้วนะครับ สำหรับ โยโกฮาม่า นะครับ ผลิตยางรักโลกสำหรับรถแข่งครับ
ใช่ค่ะ โยโกฮาม่านะคะ เป็นผู้ผลิตยางรถยนต์จากญี่ปุ่นนะคะ เขาก็ประกาศผลิตยาง Advanced Racing นะคะ หรือว่ายางสำหรับรถแข่งนะคะ ที่มีสัดส่วนวัสดุที่ยั่งยืนเพื่อใช้ในการแข่ง Super Formula Championship ในฤดูกาลปีนี้ สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ซึ่งก็มีส่วนประกอบจากทั้งยางธรรมชาติ และก็สารผสมจากวัสดุที่ยั่งยืน อย่างเช่น ถั่วปาล์มน้ำมัน เปลือกส้ม เหล็กรีไซเคิล แล้วก็ยางรีไซเคิลจากเศษยางเก่านะคะ ที่เป็นวัสดุที่ยั่งยืนคิดเป็นประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของวัสดุทั้งหมดที่ใช้ในยางนั่นเองค่ะ
โยโกฮาม่าเนี่ยครับเขายืนยันด้วยนะครับว่ายางสำหรับรถแข่งเนี่ยที่มีสัดส่วนของวัสดุที่ยั่งยืนเนี่ยนะครับผ่านการทดสอบประสิทธิภาพการใช้งานเทียบเท่ากับยางมาตรฐาน
อือฮึ
เอ่อที่ใช้ในการแข่งขัน Super Formula Championship ในปีฤดูกาลที่ผ่านมานะครับคือปี สองพันยี่สิบสอง ครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างต่างจากแบรนด์อื่นๆตรงที่ว่า
อืม
คิดผลิตยางรักโลกมาเพื่อรถแข่งเนาะ
ครับ
เพราะว่าเวลาที่
อืม
อย่างที่เวลาเราเคยดูรถแข่งอะ มันก็จะ เขาเรียกว่าอะไรนะ การเสียดสี การสึกหรอการเลี้ยวโค้ง
ครับ อืม
ก็จะเกิดแบบน่าจะปล่อยพวกอนุภาค Ultra Fine Particle ออกมาเยอะเหมือนกัน โยโกฮาม่าค่ะ ก็เลยมีเป้าหมายที่จะพัฒนายางสำหรับรถแข่งโดยที่ใช้วัสดุที่ยั่งยืน แต่ไม่ลดทอนประสิทธิภาพการขับขี่นะคะ ในขณะเดียวกันซีรีส์ยางอื่นๆ
ครับ
ภายใต้โยโกฮาม่าก็อยู่ในแผนการดำเนินงานโดยผลิตใช้วัสดุหมุนเวียน แล้วก็รีไซเคิลมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันสามสิบ นะคะ แล้วก็มีเป้าหมายเป็น
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยภายในปี สองพันห้าสิบ ค่ะ ก็เรียกได้ว่าครบ ห้า แบรนด์นะคะ ที่เราเลือกมาเล่าให้ฟังในวันนี้ ซึ่งก็อาจจะมีอีกหลายๆแบรนด์นะคะ ที่เขาเริ่มทดลองผลิตยางรถยนต์รักโลกด้วย ซึ่งก็ถือว่าเราได้เห็นหลายแบรนด์ของอุตสาหกรรมยางรถยนต์ที่ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมของโลกนะคะ ด้วยการพยายามอย่างจริงจังในการคิดค้นเทคโนโลยีเพื่อยางที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพื่อความยั่งยืนของโลกนะคะ
อือฮึ
ซึ่ง เอิ่ม ถ้าพูดตามความเป็นจริงเนาะคุณหนุ่มเราอาจจะยังไม่ได้เห็นยางรถยนต์เพื่อสิ่งแวดล้อมในลักษณะเชิงพาณิชย์ในเร็วๆวันนี้นะคะ แต่ว่าที่เล่ามาเนี่ยที่เขาเริ่มต้นทดลองกันเนี่ยก็ถือว่าเป็นหมุดหมายสำคัญของเส้นทางอุตสาหกรรมยานยนต์
อืม
แล้วก็ชิ้นส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อตลาดยานยนต์สมัยใหม่ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนั่นเองค่ะ
ครับวันนี้ขอบคุณคุณนุ่นด้วยนะครับที่ชวนมาอัปเดตเทรนด์เทคโนโลยีใน Tech by True Digital Podcast นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณคุณผู้ฟังสำหรับการติดตาม Tech by True Digital Podcast นะครับเอ่อโดยคุณผู้ฟังสามารถติดตามทั้งบทความและ Podcast ที่เป็น Original Content จาก True Digital Group ได้ด้วยการกดติดตามพวกเราทางช่องทางต่อไปนี้นะครับถ้าคุณชอบอ่านบนช่องทาง Official ที่เว็บไซต์ Facebook LinkedIn และ Blockdit ของ True Digital Group นะครับจะเข้าไปอ่านที่ True ไอ ดี ก็ได้ครับในหัวข้อข่าววิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีถ้าคุณชอบฟังนะครับ
อือฮึ
ฟังเราแบบ Podcast ได้ที่ Blockdit YouTube และ Spotify เพียงค้นหารายการ Podcast พิมพ์คำว่า Tech by True Digital Podcast ครับ
ค่ะ และสำหรับตอนหน้านะคะ เราจะมีเรื่องราวในแวดวงเทคโนโลยีที่น่าสนใจอะไรมาเล่าให้ฟังกันอีก ก็อย่าลืมกดติดตามตามช่องทางที่คุณหนุ่มได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ วันนี้เราสองคนนะคะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
พบกับ Tech by True Digital Podcast Unleash Possibilities Together ได้ใหม่ในครั้งหน้าค่ะ